แน่นอนค่ะ ก็ให้กำลังใจกันอยู่แล้ว วันนี้ณิชาก็อาจจะมาให้กำลังใจแอฟด้วยนะคะ <laughs> ใช่
เราเซอร์ไพรส์ใน fan meet เหรอคะ
ชวนมาดูค่ะ แต่ว่าเขา ไม่แน่ใจว่าเสร็จงานกี่โมง แต่ว่าถ้าเสร็จแล้วก็จะตามมานะคะ ก็ทุกครั้งที่แบบเพื่อนไม่ว่าใครไม่ใช่แม้กระทั่งณิชาคนเดียวมีปัญหาเนี่ยแอฟก็จะให้กำลังใจอยู่แล้ว แต่ว่าเราอาจจะไปทักไปในส่วนตัวหรือว่านัดกินข้าวกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆของแอฟทุกคนเนี่ยเป็นคนที่แบบมีพลังบวก แล้วก็รักตัวเองมากๆนะคะ ดังนั้นเวลาที่แบบเขาออกมาพูดออกมาปกป้องตัวเองเนี่ยแอฟเชื่อว่ามันก็เป็นสิ่งที่ดีต่อตัวเขาอยู่แล้วค่ะ
ตอนนี้ยังพี่ชายยังเครียดหรือยัง ไม่สบายใจอยู่ไหมเป็นยังไงบ้างสภาพจิตใจตอนนี้
ไม่เครียดเลยค่ะ
ไม่ใช่
ไม่เครียดเลยค่ะ ก็เหมือนเขาได้พูดออกมาได้ defend ให้กับตัวเองแล้ว หลังจากนั้นเขาก็เบาลงแล้ว เขาก็รู้สึกสบายใจขึ้นแล้วค่ะ
ตกใจไหมครับกับที่เขาโพสต์ story ออกมาว่าตอนนี้พี่ณิชาเขา
คือก็ไม่ได้รู้สึกเซอร์ไพรส์มากค่ะ เพราะว่าเข้าใจว่าเขาเจอกระแส ต่างๆแบบนี้มาตลอด อย่างเราเป็นเพื่อนเองเราเห็นเราก็ยังแบบแอบหงุดหงิดนิดนึงเนาะว่ามันไม่ใช่เรื่องจริง แล้วทำไมถึงเขาไม่อยากพูดถึงแล้วแบบทำไมถึงคนยังพูดถึงอยู่เลยอะไรเงี้ย การที่เพื่อนออกมาพูดแบบนี้ก็รู้สึกว่ามันอาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขารู้สึกว่ามันได้เคลียร์ตัวเองด้วยอะไรเงี้ยค่ะ ก็หวังว่าหลังจากนี้จะมีแต่เรื่องดีๆเกิดขึ้นกับเพื่อน
แสดงว่าปกติณิชาก็ไม่ใช่คนแบบนี้ใช่ไหมที่จะแบบออกมาแบบ ชี้แจงหรือสู้กลับแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะ ปกติเขาก็จะอยากให้ทุกๆอย่างมันผ่านไปด้วยดีนะคะ ไม่อยากให้กระทบกับใครอะไรอย่างเงี้ย
รู้สึกยังไงที่เพื่อนเราเห็นเพื่อนเราในเวอร์ชันนี้
ก็ใจหนึ่งก็รู้สึกว่าเฮ้ยเจ๋งแบบณิชาออกมาพูดสักที ใช่ค่ะ อีกใจหนึ่งก็เป็นห่วงค่ะ เพราะว่าไม่รู้ว่าแบบเพื่อนเป็นยังไง พอเห็นปุ๊บก็รีบทักไปเลยว่ารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ย
แล้วก่อนจะมาคุยนี้เพื่อนเขาเคยมีการระบายความในใจออกมาให้ฟังบ้างไหมคะ
เขาแค่บอกว่าไม่อยากพูดถึงเท่านั้นเองค่ะ แบบว่าหมายถึงบอกกับเพื่อนๆด้วยว่าแบบ อย่าพูดถึงเรื่องนี้ได้ไหมอะไรเงี้ย แบบว่าอยากให้ทุกอย่างผ่านไป เพราะว่าเขาก็อยากไปข้างหน้าแล้วอะไรเงี้ย
แสดงว่าเชื่อว่าเพื่อนรับมือกับทุกปัญหาได้
ใช่ค่ะ ณิชาเป็นคนเก่งค่ะ เป็นคนเก่งแล้วก็คิดบวก ดังนั้นเวลาแบบเจอปัญหาอะไรเนี่ย มันอาจจะมีบ้างที่แบบสะกิดหัวใจเขา แต่ว่าหลังจากนั้นเขาจะผ่านมันไปได้ด้วยดีค่ะ
อ่าโอเคขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณค่ะ